ประชาชนจำนวนมากยังอยู่กับท่านเนี่ย ผมไม่เห็นอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่า ความชอบธรรมในการเข้าสู่อำนาจต้องยอมรับว่ามันไม่มีอยู่แล้วตั้งแต่ต้น
อืม ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าเดินต่อไปข้างหน้ายังไปสร้างช่องทางให้คนคิดให้คนมองได้ว่า
อืม
ท่านกำลังจะกลับเข้ามาในอำนาจอีกครั้งเนี่ย
อืม
โอ้ยลำบาก ลำบาก
ค่ะ
แล้วพอความเชื่อถือมันไม่มีเนี่ยนะฮะมันรูดหมดนะฮะ ไอ้โพลที่ออกมาอย่างที่บอกอะ
ค่ะ
เราก็ดูแล้วยิ้มยิ้มได้ ผมไม่ว่าอะไรนะครับก็เสนอกันมาเรื่อยๆผมก็ยังมั่นใจว่าหลังปีใหม่ไปแล้วเนี่ยทำโพลก็ยัง
ค่ะ
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
อืม
ก็ยิ้มยิ้ม
ค่ะ
เพราะว่ามีบางคนที่เป็นเจ้าสำนักโพลเนี่ยก็ไปเป็นที่ปรึกษา คณะรัฐมนตรี
ค่ะ
อยู่ก็มี เช่นที่ปรึกษาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยก็เป็นเจ้าสำนักโพลสำนักหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
เข้าใจได้
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้อย่าไปล้อเล่นนะฮะ
อืม
ผมหวังใจว่า กติกาแม้ว่าจะถกเถียงกันจนพิสดารแค่ไหนจะเหาะเกินลงกายังไง
อืม
หรือว่าจะเกิดคู่มวยจับคู่กันแล้วคงจะซัดกันกี่หมัดก็ตามเนี่ย
อืม
แต่พอสรุปสุดท้ายเนี่ยมันต้องเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง โดยโหวตจากสภาผู้แทนราษฎรนายกรัฐมนตรีต้องเป็นสส
ค่ะ
พูดไปทำไมมีผมไม่รังเกียจนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์แกจะลงสมัครสส
อืม อืม
แล้วถ้าหากว่าแกได้รับการโหวตจากเพื่อนสมาชิกสสในสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรีผมเคารพฮะไปว่าอะไรแกไม่ได้เพราะว่าแกมาจากประชาชนประชาชนเลือกมา
อืม ค่ะ
จะทำยังไง ก็เหมือนกับพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเนี่ย เป็นหัวหน้าคณะยึดอำนาจผมไม่ยอมรับนะ
ค่ะ
จะทำยังไงผมก็ไม่มีทางยอมรับ
อืม
แต่ว่าในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมต้องเคารพสถานะนี้ เพราะไม่ใช่อยู่ๆแกเดินมาเองประชาชนเลือกแล้วก็ส่งแกมาทำหน้าที่
ค่ะ
ถ้าไม่เคารพตัวแทนประชาชนก็เท่ากับคุณละแล้วซึ่งการเคารพต่อประชาชน
อืม
ตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าจะไม่เลือกตั้ง แล้ว มาอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
อนุโมทนาขอบิณฑบาตเถอะครับขอเป็นของขวัญปีใหม่
ค่ะ
แต่ว่าก็ผมดูข่าว กลางวันเนี่ยนะฮะ
อืม
ในก่อนที่เราจะเข้าอัดรายการเนี่ย
ค่ะ
เออมีคนให้ของขวัญปีใหม่ผมแล้วนะ
อะไรคะ
เพราะว่าผม พูด ในรายการที่ออกอากาศเมื่อคืนก่อนนะว่า ไอ้สูตรที่บอกว่าจะให้มีสสกับสวลากตั้ง
อืม
มาเลือกนายก
ค่ะ
แล้วคสช.เป็นองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
อา
ผมบอกว่าขอเถอะครับก่อนปีใหม่ให้ใครออกมาปฏิเสธ
ค่ะ
ให้ผมได้ยินหน่อยเถอะ
มีแล้วเหรอคะ
มีก็ดร.วิษณุเครืองาม
อ
ก็บือกว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้
ม ค่ะ
หรือถ้าเขาจะไปพูดกันโดยที่แกไม่ได้ยินก็ไม่รู้นะแต่ว่าตัวแกเองยังไม่เคยได้ยิน
ค่ะ
และผมเห็นแวบๆนะฮะทีมงานเขาเอามาให้นี่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ค่ะ อื
ก็ถือว่าเป็นระดับท็อป
อยู่ในสามปอ
อ่าของคสช.เหมือนกันนะฮะก็ออกมาปฏิเสธเหมือนกันนะครับว่าไม่มีแผนที่จะไปเลือก นายกแบบที่เป็นข่าวไม่มีแผนที่จะให้มีองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นี่ครบเลยครับเพราะว่าคืนนั้นในรายการผมก็บอกว่า
อืม
ถ้าคนหลักๆในคสช.ไม่ออกมาพูดก็ขอดร.วิษณุก็ได้ ออกมาพูด
ค่ะ
ได้ได้ครบเลย
ค่ะ
ได้ทั้งดร.วิษณุได้ทั้งพลเอกอนุพงศ์
ค่ะ
ตอนนี้ผมใจเต้นตึกตักตึกตักอยู่อย่างเดียว
ว่าอะไรคะ
ว่าพลเอกประยุทธ์กลับมาจากจีนเนี่ยแกคงไม่ถามว่าอนุพงศ์เป็นใคร
<laughs>
วิษณุเป็นใคร มาพูดอย่างนี้ทำไมไม่ถามผมโอ้แต่อย่างนั้น
อืม
ยุ่งกันใหญ่
ค่ะ นี่นะคะ ก็ต้องรอดูแล้วกันเห็นว่าในวันนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ธันวาคม คุณสุจิตเนี่ยนะคะ บุญบงการเนี่ยผู้ซึ่งเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็ได้มีการออกมาเปิดเผยเมื่อวานนี้บอกว่า ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้จะมีการพิจารณาเกี่ยวกับที่มาสสสว แล้วก็ระบบการเลือกตั้งรวมทั้งประเด็นที่ว่านายกจะต้องเป็นสสหรือไม่นั้นด้วยเนี่ยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันดูเพราะว่าเราอ่านรายการในช่วงบ่ายๆเชื่อว่าในช่วงเวลาที่ออกอากาศจริงๆในช่วงของสามทุ่มเนี่ยผลสรุปน่าจะออกมาแล้วแหละว่าเป็นในลักษณะแบบไหนแต่มุมมองของคุณณัฐวุฒิเองคิดว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกันคะที่เราจะได้รูปแบบเดิมกลับมาใช้
เอาละ ผมคาดหวังมากนะ ผมไม่อยากจะให้มีข้อสรุปออกมาว่าเป็นนายกคนนอกได้แต่ต้องโหวตในสภา
อืม ค่ะ
คืออย่ามาอธิบายกับผมนะครับว่า ก็นี่ไงก็สภาเขาโหวตเหมือนกันน่ะ
ค่ะ
คุณจะมีปัญหาอะไร
อืม
เอาคนนอกมามันแก้วิกฤตได้ด้วยซ้ำ
ค่ะ
การเมืองจะไม่มีทางตัน
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ประมาณสิบปีมาแล้วในประเทศไทยนี่
ค่ะ
การเปิดช่องอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยช่วยกันสร้างทางตัน จนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
เอานี่ถ้าเลือกกันแล้วก็พรรคการเมืองที่ ฝ่ายยึดอำนาจเขาไม่ประสงค์หรือ แม่น้ำห้าสายเขาไม่ประสงค์จะให้ชนะ
ค่ะ
เกิดชนะขึ้นมาอีก แล้วก็ได้นายกรัฐมนตรี พูดให้ชัดไปเลยครับ
ค่ะ
ถ้าพรรคเพื่อไทยมา
อืม
นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้งโดยชอบของประชาชน
อืม
ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรแหละครับ
ค่ะ
ประธานโทษไม่ใช่พวกนี้ถอน พนะท่านเหล่านี้เพราะว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันอยู่
ขอถอนคำพูดใช่ไหมคะ
อ่าเป็นสนชเป็นสปชเป็นอะไรกันอยู่
ค่ะ
ผมเนี่ยก็ต้องเคารพผมให้เกียรติ
ค่ะ
นะผมก็อย่างที่บอกอ่ะ
ค่ะ
ผมก็เชียร์ทุกคนเชียร์ทุกฝ่าย
อืม ค่ะ
ให้รบกันเองไปเลย เฮ้หรือยังไง
ค่ะ
อ่ากลับมาอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
คนพวกนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรเลย
อืม
คิดแต่ว่าหาประเด็นหาจังหวะ ออกมาเคลื่อนไหวออกมาชุมนุมสกัดขัดขวางนายกไปไหนก็ขัดขวางรัฐมนตรีไปไหนก็ขัดขวาง
อืม ค่ะ
ยุบสภาแล้วก็อย่าให้เลือกตั้ง
อืม
อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าอย่าให้ทันยุบสภา เพราะว่ายุบสภาแล้วมันไม่มีสภามาโหวตนายกอีกนี่ ก็บี้ซะจนหายใจหายคอไม่ออก
ค่ะ
ให้มันเกิดวิกฤตหนักๆแล้วคนไทยเนี่ยใจสู้ทุกเรื่องนะฮะ
อืม ค่ะ
นักบอลไทยนักมวยไทยนี่ใจสู้กองเชียร์นี่สู้กว่านักกีฬา
อืม ค่ะ
ดุเด็ดเผ็ดมัน
อืม
แต่ว่าไม่เคยที่จะแข็งใจสู้กับวิกฤตทางการเมือง
ค่ะ
ไม่เคยแข็งใจที่จะรักษาหลักการประชาธิปไตยให้มันเด็ดขาดกันไป
อืม
นี่เป็นแบบนี้
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ปรามาสอีกนะครับเพราะว่าเหตุปัจจัยมันก็มี หลายคนเนี่ยก็เป็นอันตรายถึงชีวิต หลายคนเป็นอันตรายถึงอิสรภาพ แล้วก็บรรดาคนที่เหลืออยู่เนี่ย ก็ยังไม่มีกำลังที่จะไปปกป้องไม่มีกำลังที่จะไปดูแลกันครบถ้วน ผมเองก็เจ็บปวดและก็เสียใจกับปรากฏการณ์แบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าที่ผมบอกว่า คนไทย ยังไม่มีความเด็ดขาดพอที่จะยืนหยัดกับหลักการเนี่ยหมายถึงว่าคนไทยบางส่วนจำนวนหนึ่ง
อืม
เขาอาจจะเรียกตัวเองว่าพลังเงียบเขาอาจจะเรียกตัวเองว่าคนที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
ค่ะ
คนที่เป็นกลางต้องการความสงบก็ตามเนี่ยนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยความสงบนั้นเนี่ยมันแลกมากับการสูญเสียสิทธิเสรีภาพ มันแลกมากับการสูญเสียระบอบการปกครองที่ทั่วโลกเขายอมรับ มันแลกมากับการสูญเสียความเชื่อมั่น ต่อประเทศไทยในสายตาของนานาชาติ
ค่ะ
แล้วมันก็ส่งผลกระทบทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมอย่างอย่างที่เป็นอยู่
อืม
เราน่าจะ มีข้อสรุปของตัวเองกันได้แล้วนะครับ
ค่ะ
หลังจากการยึดอำนาจคราวนี้ว่าวิธีการนอกระบบเนี่ยมันแก้ปัญหาของประเทศได้จริงหรือเปล่า ถ้าการยึดอำนาจสิบเก้ากันยายนปีสี่เก้า เขาเสียของ
ค่ะ
แล้วการยึดอำนาจคราวนี้ท่านมั่นใจได้ยังไงว่าจะไม่เสียของ
อืม
เพราะคนที่พูดอย่างมั่นใจก็คือคอสอชแล้วก็แม่น้ำทั้งห้า
ค่ะ
แต่ว่ากระบวนการต่างๆที่ออกมาเนี่ย ล่อแหลมสุ่มเสี่ยงเหลือเกิน
ค่ะ
ที่จะเสียของ
อืม
อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้น วันนี้เขาประชุมกันนะ
ค่ะ
ผมก็หวังอีกอะผมเป็นคนที่ไม่เคยสิ้นหวังอะ
ค่ะ
ว่าของขวัญคริสต์มาส
อืม
ของคนไทย
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม น่าจะพาดหัวข่าว
ค่ะ
ว่าเคาะแล้ว
อืม
นายกมาจากสสเลือกในสภาอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
น่าจะออกมาอย่างนี้
อืม
แต่ถ้ามันออกมาว่าเจ๊งแล้ว
<laughs>
นายกมาจากคนนอกได้
อืม
ก็ สวัสดีประเทศไทย
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรกันต่อแต่ผมว่ามัน เป็นที่น่าหนักใจอย่างแน่นอนนะ
อืม ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ารัฐธรรมนูญที่จะได้มาซึ่งล่าสุดนี้นะคะในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คงจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ปฏิรูปปรองดองเป็นประชาธิปไตยได้จริงๆสามารถที่จะจับต้องได้ไม่ใช่เป็นรัฐธรรมนูญที่น้ำท่วมทุ่งนะคะจับต้องอะไรไม่ได้อย่างที่อภิปรายกันในสภาผู้แทนราษฎรค่ะช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูในเรื่องของประเด็นของไลน์กันบ้างในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกแวดวงค่ะเกี่ยวกับความคุ้มค่าในการจัดทำลายสติกเกอร์นะคะค่านิยม สิบสอง ประการของกระทรวง ไอ ซี ที กระทรวงวิทย์นะคะกระทรวงวัฒนธรรมนั่นเองในตรงนี้รวมไปถึงขั้นตอนด้วยกระบวนการในการจัดทำลายสติกเกอร์ก็มีช่องโหว่ช่องว่างอยู่จะมีอะไรที่น่าจับตาเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ ช่วงที่สองแล้วนะคะกับรายการเข้าใจตรงกันนะประจำค่ำคืนนี้นะคะในช่วงนี้มาดูกระแสในเรื่องของ ไลน์กันบ้างที่ถือว่าเป็นโปรแกรมแชทฮอตฮิตเหลือเกินสำหรับเมืองไทยของเราณปัจจุบันนี้นะคะก็ทำให้รัฐบาลเองก็เกาะเกาะกระแสฮิตนี้นะคะโดยการจัดทำสติกเกอร์ไลน์ค่านิยม สิบสอง ประการค่ะก็เพิ่งจะเปิดตัวมาได้ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันข้อแรกเลยเนี่ยได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันถึงความคุ้มค่าในการดำเนินงานด้วยเนื่องจากว่าข้อที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะความหมายที่จะทำเป็นลายสติกเกอร์จริงๆนั้นสามารถที่จะบ่งบอกได้หรือไม่ว่าเป็นการรักชาติเป็นการรักศาสนาหรือว่ารักพระมหากษัตริย์จริงๆในตรงนี้เนี่ยนะคะนอกจากนั้นค่ะในเรื่องของความคุ้มค่าในการดำเนินงานแล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนและกระบวนการในการจัดทำโครงการด้วยในตรงนี้นะคะคุณณัฐวุฒิเขาได้มีการตั้งข้อสังเกตกันมาว่าโครงการนี้แท้จริงแล้วยังไม่ได้มีการลงนามสัญญาว่าจ้างอย่างเป็นทางการเลยแต่ว่า โครงการสติกเกอร์ไลน์ภาคเอกชนที่มีการจัดทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณณัฐวุฒิมองกระบวนการที่ว่านี้ในการจัดทำโครงการของรัฐบาลอย่างไรคะ
เรื่องนี้ถ้าดูตัวเลขงบประมาณ
ค่ะ
สามชิ้นงานนะครับที่สื่อมวลชนเขาสรุปไว้เนี่ย ก็รวมแล้วประมาณสามสิบห้าล้านบาทเศษ
อืม
คือหนังเนี่ยยี่สิบห้าล้าน
ค่ะ
นะฮะทางเพลงเพลงเดียวเนี่ย
อืมสาม
สามล้านห้า
สามล้านห้า
แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยเจ็ดล้านหนึ่ง
เจ็ดจุดหนึ่ง
ก็ยี่สิบห้า สามสิบห้า
ค่ะ
จุดหกล้านบาท
อืม
นะฮะ ตัวเลขแบบนี้ ถ้าเราจะบอกว่าโอ้โหคุณใช้งบประมาณอะไรกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แบบนี้ภาษีประชาชนเสียหายป่นปี้
อืม
คนที่หลับหูหลับตาเชียร์รัฐบาล
ค่ะ
หรือคนที่หลับหูหลับตา จงเกลียดจงชังรัฐบาลชุดที่แล้ว ก็อาจจะส่งเสียงตอบโต้มาบอกว่า นี่แค่สามสิบห้าล้านกว่าเองนะ นี่คุณเนี่ยโครงการจำนำข้าวเนี่ยคุณเขาทำกล่าวหากันว่าขาดทุนตั้ง หกเจ็ดแสนล้าน
ค่ะ
โครงการโน่นนั่นนี่นี่เสียหายตั้งเยอะตั้งแยะทำไมคุณไม่พูดทำไมคุณมาพูดแต่โครงการนี้
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ตัวเลขนิดหน่อยเอง
อืม
เนี่ยเนี่ยมันจะเถียงกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทั้งทั้งที่ไอ้ตัวเลขโครงการจำนำข้าวเนี่ยนะครับแถลงทุกทีไม่ตรงกันสักตัวหนึ่ง แล้วก็มันไม่ใช่โครงการที่เป็นเรื่องกำไรขาดทุน
ค่ะ
นี่อธิบายจนไม่รู้อธิบายยังไงอธิบายจนผมมั่นใจว่าคนที่เขาเข้าใจเขาเข้าใจแล้วแต่คนที่ไม่พร้อมจะเข้าใจ และไม่มีทางที่จะเข้าใจเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่เข้าใจอยู่อย่างนั้นนี่เรื่องจำนำข้าว
ค่ะ
แต่ว่า เขาจะโต้แย้งลักษณะนี้
ค่ะ
ผมก็เลยอยากจะบอกว่า เรื่องเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวเลขไหนมากตัวเลขไหนน้อยอะครับ
อืม
แต่เรื่องก็คือว่าเมื่อเรามีรัฐบาล ที่มาโดยวิธีการพิเศษ แล้วรัฐบาลกำหนดนโยบายอะไรขึ้นมาเป็นการเฉพาะ เพราะว่าโครงการนี้ มันไม่ใช่เป็นการทำต่อเนื่องมากับรัฐบาลอื่นๆนะ
ค่ะ
เป็นงานโดดๆที่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้เป็นนโยบายของท่านผู้นำเลย
อืม ค่ะ
ในการที่จะสร้างค่านิยมสิบสองประการ
ค่ะ
สร้างขึ้นมาแล้วก็ต้องทำให้ถึงตัวประชาชนถึงตัวกลุ่มเป้าหมายก็ต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ย การดำเนินการ ตามนโยบายนี้เนี่ยจึงเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลชุดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ประการต่อมาเนี่ยนะครับ ตัวเลขงบประมาณเนี่ยจะหนึ่งล้านบาทหนึ่งแสนบาทหรือร้อยล้านบาทก็ตามเนี่ย เมื่อมันเป็นเงินภาษีอากรของประชาชน ปฏิเสธการตรวจสอบ
ค่ะ
และปฏิเสธการรับผิดชอบต่อประชาชนไม่ได้ ประการต่อมาสำคัญแหละครับทีนี้ การว่าจ้าง นะผมยังไม่ไปพูดถึงหนังสั้นนะ
ค่ะ
ผมยังไม่ไปพูดถึงเพลงเพลงเดียวนะ
ค่ะ
ผมเอาที่ทำสติกเกอร์ไลน์เนี่ย
อืม
การว่าจ้างงานของหน่วยงานรัฐเนี่ยมันต้องมีระเบียบวิธีจัดซื้อจัดจ้าง
อื
มันต้องเป็นระบบราชการ
ม ค่ะ
มันก็จะมีการเปิดประกวดราคาหรือที่เขาเรียกว่าประมูลเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการ e-auction คือประมูลกันทางอิเล็กทรอนิกส์
อืม อืม
หรือจะประมูลกันโดยการยื่นซองเทคนิคยื่นซองคุณสมบัติอันนี้ก็มี
อืม แต่ต้องประมูลทั้งหมด
ก็แน่นอนฮะ
มาเสนอกัน
ครับแต่ว่าขั้นตอนรายละเอียดของแต่ละหน่วยงานเนี่ยมันก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับอาจจะมีลักษณะเฉพาะผิดแผกแตกต่างกันไปแต่หลักการเนี่ยมันต้องมีการประกวดราคาโดยยุติธรรม
ค่ะ
โดยตรงไปตรงมายิ่งรัฐบาลชุดนี้พลเอกประยุทธ์แกประกาศ